ดูโฮมสวัสดีค่ะ พบกับเอพริลเช่นเคยนะคะ และทัวร์ดูโฮมวันนี้นะคะเปิดมาก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศนะคะ อ่างอาบน้ำนะคะโอ้โหเย็นสดชื่นแบบนี้ แน่นอนว่าวันนี้ค่ะ เจอหน้าเอพริลและทัวร์ดูโฮมจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมแผนกแผนกหนึ่งที่ดูโฮมเช่นเคย วันนี้จะเป็นอะไรนั้นนะคะ เอะใบ้ให้นิดนึงก็ได้นะคะ ในส่วนของสุขภัณฑ์นั่นเอง ถ้าตามความเข้าใจของเอพริลสุขะแปลว่าความสุข ภัณฑ์น่าจะเป็นสินค้า สุขภัณฑ์ก็คือสินค้าที่ให้ความสุขคุณผู้ชมใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอยากรู้ว่าสิ่งที่เอพริลคิดนั้น กับที่คุณผู้ชมคิดนั้นจะถูกต้องหรือเปล่า เดี๋ยวเราตามไปเจอกับกูรูผู้รู้ของเรากันเลยค่ะ สดชื่นจังเลย เดี๋ยวไปตามกูรูผู้รู้ก่อนนะคะ นัดกันไว้แถวนี้ค่ะคุณผู้ชม เฮ้ย คุ้นๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูโฮมสวัสดีครับ
โยมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โห เจอแล้วค่ะคุณผู้ชม กูรูผู้รู้ของเราที่จะพาคุณผู้ชมและเอพิลนะคะ ไปทัวร์ดูโฮมที่แผนกสุขภัณฑ์ แนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออาร์มนะครับแผนกสุขภัณฑ์นะครับ ก็ดูแลอยู่แผนกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างๆของแผนกครับ
โห มีอะไรบ้างคะพี่อาร์มที่แผนกสุขภัณฑ์ของดูโฮมเรา
หลักๆที่เราจะรู้จักกันนะครับ ก็จะเป็นพวกชักโครกนะครับ อ่างล้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นตู้ฉากอาบน้ำนะครับ แล้วก็พวกอ่างระบบอ่างสปาต่างๆนะครับ
ที่เอพิวเข้าใจว่าสุขภัณฑ์ค่ะพี่อาร์มสุขะคือความสุขภัณฑ์คือสินค้าที่ให้ความสุข สุขภัณฑ์ก็คือสินค้าที่ให้ความสุขนะคะ แก่คุณผู้ชมหนูเข้าใจถูกไหมคะ
อันนี้เข้าใจถูกต้องแน่นอนเลยครับ
โอ้โห
สุขภัณฑ์นี่เป็น สิ่งที่ต้องคู่กับทุกบ้านทุกหลังคาเรือนนะครับ ที่เราต้องมีไว้
อืม
ทำให้เรามีความสุขนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่จะ
ใช่
เล็ก ๆ เลยนะครับเกี่ยวกับสุขภัณฑ์
อืม
สำคัญมาก
คือห้ามมองข้ามเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็วันนี้มาทัวร์ดูโฮมทั้งทีจะทัวร์แบบธรรมดาไม่ได้ เดี๋ยววันนี้พี่อาร์มจะพาเราไปเดินทัวร์นะคะ ในแผนกสุขภัณฑ์นะคะ ในดูโฮมแล้วก็มีสินค้าแนะนำที่ขายดีที่จะนำมาให้คุณผู้ชมชาวทัวร์ดูโฮมได้รู้จักกันด้วย พี่อาร์มพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วครับได้เลยครับ
คุณผู้ชมพร้อมแล้วงั้นเราไปตะลุยทัวร์ดูโฮมกันเลยค่ะ มาเร็วมาเร็ว
ครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับ
นี่เรามาอยู่กันที่แผนกอะไรคะ
ตรงนี้จะเป็นโซนของอ่างอาบน้ำกับตู้ฉากอาบน้ำนะครับ
อันนี้ค่ะพี่อาร์ม สะดุดตามากๆเลยค่ะ
ตัวนี้เลยครับที่บอกว่าอยากจะแนะนำให้กับคุณลูกค้าของดูโฮมสำหรับวันนี้นะครับ เป็นอ่างระบบมารีนรุ่น MR S0818 นะครับตัวนี้
โอ้โห หรือที่
หรือที่ทั่วไปที่เราเคยได้ยินกันติดหูอยู่บ้างว่าที่เรียกจากุซซี่
ได้ยิน อันนี้คืออ่างจากุซซี่นั่นเอง
อ่างสปานะครับที่ใช้กันตามโรงแรมหรูๆอย่างที่ว่าแล้วก็ร้านสปาทั่วไปนะครับ
โอ้ นี่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชาวทัวร์ดูโฮมอยากจะมีอ่างจากุซซี่ไว้ติดบ้านก็สามารถมาเลือกซื้อได้ที่ดูโฮมเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ ของเรามีหลากหลายรุ่นกันเลยทีเดียวนะครับตัวนี้
นี่เราอยู่กันที่ไหนคะเนี่ย
ตรงนี้จะเป็นส่วนของโชว์รูมของแบรนด์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังตรงนี้จะเป็นโคเลอร์นะครับ ก็ตรงข้างหน้าจะเป็น บูธของยี่ห้อนามนะครับ แล้วข้างหลังก็ยังจะมีอเมริกัน กลัดนะครับ
โอ้เรียกได้ว่ามีหลากหลายแบรนด์เลยนะคะ คือมาที่ดูโฮมนี่ครบจบทุกยี่ห้อเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าที่ดูโฮมเรานี้จะมีพนักงานขายมืออาชีพ ของแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์ส่งมาจากบริษัท นะครับมาคอยให้คำปรึกษาคำแนะนำให้กับ คุณลูกค้า และให้คุณลูกค้าได้มั่นใจนะครับในตัวสินค้า คุณภาพของแบรนด์ต่างๆนะครับมีคนคอยแนะนำ ตลอดนะครับ ครับโซนนี้ก็จะเป็นจุดรวมเลยนะครับของแต่ละแบรนด์รวมไว้ด้วยกันตรงนี้นะครับเพื่อความสะดวกสบายในการเลือกซื้อสินค้าของลูกค้านะครับหลายๆยี่ห้อหลายๆสีนะครับ
แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ใช่ไหมคะพี่อาร์ม
ใช่ครับพอดีวันนี้อยากจะแนะนำสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับของมารีนของเรานี่เองนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลย ดีไซน์สวยด้วยเดี๋ยวพาไปดูด้านนู้น ครับนี่เลยครับชักโครกมารีนที่ว่าจะนำเสนอให้คุณลูกค้าวันนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จะเป็นลักษณะชักโครกแบบ one piece นะครับหรือว่าชิ้นเดียวนั่นเองนะครับ ดีไซน์แบบหรูหราทันสมัยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกปุ่มกดด้านบนที่เรา ดูกันเมื่อกี้นี้เรียกว่า dual flush เอง เลือกน้ำน้อยน้ำมากได้นะครับตัวนี้นะครับจุดเด่นนะครับประหยัดน้ำได้ แล้วก็ มากับ ฝานะครับแบบ
อันนี้พิเศษกว่ารุ่นอื่นยังไงคะเนี่ย
slow จุดเด่นคือเป็นฝากันกระแทกนะครับค่อยๆลงเรียกฝา slow นั่นเองนะครับไม่ให้ตกเสียงดัง รำคาญใจนะครับเวลาเราเข้าห้องน้ำนะครับ
พูดมาแบบนี้นะคะ ต้องขอลองนั่งดูสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
เชื่อครับลองนั่งดูได้เลยครับ
เหมาะกับการปลดทุกข์มากๆเลย จะหนักหรือเบานะคะ ก็สามารถที่จะกดปุ่มได้นะคะ โอ้โหคุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกก่อนว่านั่งสบายมากๆเลย เข้าใจแล้วว่าคำว่าสุขภัณฑ์นะคะ มาจากความสุขในเรื่องของการใช้นะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ด้านสุขภัณฑ์นั่นเอง
ผลิตภัณฑ์ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เรามีความสุขนั่นเองนะครับ
ค่ะ อย่างเช่นในส่วนของรีสอร์ทโรงแรมนะคะ หรือว่าแมนชั่นอยากจะได้ในส่วนของสุขภัณฑ์ก็มาที่ดูโฮมครบจบที่เดียวเลย วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อาร์มมากๆเลยนะคะ กูรูผู้รู้ของเราที่มาแนะนำแล้วก็พาทุกท่านแล้วรวมถึง APU เองทัวร์ที่ดูโฮมแผนกสุขภัณฑ์ในวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่อาร์มมากๆค่ะ
ยินดีมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ดูโฮมขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้พี่อาร์มนะคะได้เข้าไปช่วยพี่เลือกซื้อสุขภัณฑ์กลับบ้านก่อนนะคะ คุณผู้ชมคะพี่อาร์มคะจะแนะนำตัวไหนเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวพาไปเลยครับด้านหลังนี่เยอะแยะเลย
ค่ะ ซื้อสินค้ากับเราได้ 6 ช่องทาง ที่ดูโฮมทั้ง 8 สาขาใกล้บ้านคุณ สาขาอุบลราชธานี สาขานครราชสีมา สาขาขอนแก่น สาขาอุดรธานี สาขารังสิต สาขาพระราม2 สาขาบางบัวทอง และสาขาเชียงใหม่ค่ะ สั่งซื้อออนไลน์คลิก www.dohome.co.th ติดตามโปรโมชั่นส่วนลดข่าวสารดูโฮมก่อนใคร Line @dohome Facebook Fanpage Dohome Online สั่งด่วนส่งเร็วโทร 1746 หรือ 02 577 9877 และกดติดตาม Subscribe ดูโฮมออนไลน์ทางช่อง YouTube Channel ดูโฮมขอบคุณค่ะ